พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้ามีนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ กรุงกบิลพัสดุ์ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาล เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี เมื่อประสูติได้ 7 วัน พระมารดาก็สิ้นพระชนม์ พระองค์จึงอยู่ในความดูแลของพระนางมหาประชาธิบดีโคตมีผู้เป็นพระมาตุตฉา หรือน้านั่นเอง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัยได้ 16 พรรษา ได้อภิเษกสมรสกับนางยโสธราพิมพา และประทับอยู่ในปราสาทสามฤดู ในวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายเสด็จประพาสอยุธยาน พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะทำให้พระองค์คิดว่าการออกผนวชจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้เพราะพระองค์ทรงพระนามว่า แม้แต่พระราชาที่ร่ำรวยและทรงอำนาจก็ไม่สามารถหนีพ้นความทุกข์ได้ อันเกิดจากความแก่และความเจ็บ และความตาย ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวช มหาดเล็กได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าประสูติพระโอรสแล้ว เจ้าชายมีความหมายว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้ว และในคืนวันที่พระราหุลประสูตินั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยออกผนวช วิธีการที่จะทำให้พระองค์และผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ พระองค์ได้เสด็จออกจากพระนครโดยทรงม้ากัณฐกะ และไปกับมหาดเล็กชื่อว่านายชนะ เมื่อถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงใช้พระครรภ์ตัดพระเมารีและอธิษฐานเป็นนักบวช ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระมายุ 29 พรรษา หลังจากที่ออกผนวช เจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษาวิชาความรู้ในสำนักของอาดาบสและอุทกดาบส แต่พระองค์ไม่ทรงพบทางแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริงจึงนักแสวงหาวิชาความรู้จากสำนักและลักต่างๆ ต้องหันไปบำเพ็ญเพียรด้วยการทำทุกกิริยา แต่ก็ยังไม่พบทางดับทุกข์จึงหันมาดูแลพระวรกายและบริโภคอาหาร เมื่อพระวรกายแข็งแรงดังเดิม ทรงนั่งประทับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ใกล้แม่น้ำเนรัญชรา ทรงบำเพ็ญเพียรโดยการเจริญสมาธิจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธ ขณะที่พระชนมายุได้ 35 พรรษา หลังจากตรัสรู้แล้ว ได้เสด็จไปแสวงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ที่อิสิตนมคทายว่าทายวันและเหล่าปัญจวัคคีย์ได้ถวายตัวเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า โดยท่านอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุธรรมและเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าและสาวกได้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามสถานที่ต่างๆจนมีผู้เลื่อมใส ขณะที่ประกาศพระศาสนาอยู่นั้น พระองค์เสด็จไปโปรดพระราชบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ และพระปยุญาต ที่กรุงกบิลพัสดุ์ พระนางพิมพาให้พระราหุล ทูลขอพระราชสมบัติจากพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าได้ทรงดำริว่าทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งไม่ยั่งยืน พระองค์จะประทานทรัพย์อันประเสริฐยิ่งกว่าให้กับพระโอรสทรงให้พระราหุลบัญชาเป็นสามเณรซึ่งนับได้ว่าพระราหุลเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา หลังจากออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา 54 ปี พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานขณะทรงมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา ณ ศาลาโนทยาเมืองกุสินาราแคว้นมัทละเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนเริ่มพุทธศักราช 1 ปี